Seed Awards 9.
Yeah, that's how we do.
ขอเชิญผู้ประกาศรางวัลศิลปินเล็กโซซีดประจำปี พบกับวงวัชราวลี เจ้าของรางวัลศิลปินเล็กโซซีด Seed Awards ครั้งที่ 7
สวัสดีครับ รับรางวัลศิลปินเล็กโซซีดประจำปี 2013 มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
รางวัลศิลปินเล็กโซซีดประจำปี ผู้เข้าชิงรางวัลได้แก่ Bedroom Audio
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร
ซาวีน่า
เธอคือความจริง ไม่ใช่ความฝัน อีกต่อไป
Double Tap โอปวี
จึงยอมเธอกลับบอกว่าอย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
แฟร์สติน
โสดอยู่ตัวคนเดียว ถ้าเธอไม่ดีไม่มีดีกว่า
รางวัลศิลปินเล็กโซซีดประจำปี 2013 ได้แก่ Bedroom Audio ครับ
Yeah, that's how we do.
วันนี้โปรดิวเซอร์เราบอกเราว่าเราจะไม่ได้รางวัลนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตอนที่ประกาศคือเราไม่ได้เตรียมใจไว้ลุ้นเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเราทำใจไปแล้วนี่ขาสั่นเลย
ขึ้นเวทีแบบว่าน้ำตาจะไหลอะบอกตรงๆ
สำหรับโชว์ต่อไปของเรานะฮะบอกได้เลยว่ามันแน่นอนนะครับ
คือต้องบอกก่อนว่าศิลปินกลุ่มนี้ที่เขาจะมาโชว์เนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งใจแต่งเพลงออกมาร้องเพลงออกมาให้พวกเราร้องตามหรือว่าให้พวกเรารำคาญ
เขาอยากให้เราสนุก
คือฟังแบบ
เขาอยากให้เราสนุกเขาอยากให้เราสนุก ขอมอบเวทีนี้นะครับให้กับ joey boy และ boom boom cash
วันคุณในชีวิตให้มันมัวแต่คิดอย่างยังไม่ได้อะไรเดี๋ยวก็หมดวันจะปั่นชีวิตชีวิตศิลปิน come on Let's have some fun จองคอมทั้งวันนะไม่เห็นจะมันไปดีกว่าพี่แก่ก่อนไว้ชีวิตยังไม่ได้ใช้หน้าเพื่อปิ๊งปิ๊งโทรศัพท์สีบ้านคืออะไรงงชีวิตไม่ดีเลยกับพี่ฟงตามหาความสุขไม่รู้จะอยู่ไหน
ขึ้นเขาขอรอดูเต่าในทะเล เฮ้
ก็บนหลังทาง
เฮ้เฮ้
วิ่งเล่นในป่ากบนอกกะลาและบายบายปัญหาไปดาวด่าหน้าแค่นี้นะ
เวลามันไม่เคยที่จะมัวรอใคร จะวิ่งเข้าหาทุกแสงไฟ ไม่กลัวที่จะฝัน baby it's alright so I will live my world life ชีวิตพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะทำตามหัวใจ ไม่มัวไปกังวลและไม่กลัวสิ่งใด So I will live my world life. Hey, come on. สวัสดีค่ะ พวกเรา Boom Boom Cash ค่ะ ผลงานเพลงต่อไปโต้รุ่ง
เอาช่วยกันหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้เฮ้
โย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 ฟังนะถ้าคุณกำลังเหนื่อยเริ่มเบื่อชีวิตมันเต็มไปด้วยเรื่องภาระชาก่อนพักก่อนฟังก่อนฟังกันดีๆวันนี้มีสาระคิดผิดคิดใหม่ลมลุกคุกใหม่ชีวิตต้องเดินหรือเปล่าล่ะหรือเปล่าล่ะหรือเปล่าล่ะงั้นคืนนี้เรา
โต้รุ่งกันทั้งคืนแต่สองค่อยเข้านอน อยู่ด้วยกันยันเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนคู่กลิ้งกันทั้งคืนดึกดื่นไม่ยอมนอนดูดูเดือดเดือดไปด้วยกัน
กิ้งก่ากิ้งกือมายังไงครับเนี่ย
เฮ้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 โอ้ยกากิกือกากิกือ จิ้งจกตุ๊กแก เฮ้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 
โยฮะ โตรุ่ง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 
วันต้นวันเผาไอ้พี่ไทยยังเราน้ำมันเทศกาลเป็นตั้งแต่หมาหอนใจฉันก็ยังไม่นอนผมไปของอ้อนวอนหยุดงานสุกเมาเสาทองวันอาทิตย์ป่าเต้นชุดนอนธนาคารพุทลาขอทนายเบิกงบประมาณสัมมนาสัมมลาหาเฮสัมมเลเทเมา
โต้รุ่งกันทั้งคืนแต่สองค่อยเข้านอน
ขอมือหน่อยนะฮะ
อยู่ด้วยกันยันเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนคู่กลิ้งกันทั้งคืนดึกดื่นไม่ยอมนอนดูดูเดือดเดือดไปด้วยกัน เอามา
กิ้งก่ากิ้งกือมาอีกแล้ว
เฮ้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 โอ้ยกากิกือกากิกือ
จิ้งจกตุ๊กแก
Come on, let's go.
โตรุ่ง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  โต้รุ่ง
Come on มามามาเมีย เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เดินเฮฮาเฮสบเรเทกันจนถึงเมื่อย
ามเช้า
มือถือแบตหมดใครตามคงอดตามเรื่องราว
ข่าวคราว
ขอพักอีกวันประกอบรักอีกวันตอนนี้ขอ
ยาวยาว
ไม่ทราบว่าคุณ
ไปต่อหรือเปล่านะ
ต่อลูกกันที่คืนและต้องค่อยเข้านอนอยู่ด้วยกันอย่างเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนหัวอีกกันที่คืนดึกดื่นไม่ยอมนอน
ดูดูเดือดเดือดไม่ได้กัน
Go
โต้รุ่งกันทั้งคืน
และต้องค่อยเข้านอนอยู่ด้วยกันอย่างเช้าเพลงดังต้องเต้นก่อนหัวอีกกันที่คืนดึกดื่นไม่ยอมนอน
ดูดูเดือดเดือดไม่ได้กัน
เมียพี่อ่ะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า
ไม่มี
เมียพี่ มีหรือเปล่า
ว่ายังไง
มีหรือเปล่า
ว่าไง
ไม่มี เอาเมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมานี่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี มี มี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 
เราไม่ใช่
ก็บอกว่าเมียไม่มี You so spec man อยากจะ shake hand จะโดนใจดังๆแน่
มี so spec หรอ อยากจะเช็คหรอ
Hey hey
Make sure ที่ยังไม่ได้มีแฟน
You so spec man อยากจะ shake hand จะโดนใจดังๆแน่
มี so spec หรอ อยากจะเช็คหรอ
Make sure ที่ยังไม่ได้มีแฟน ขอบคุณครับ
Seed Awards 9.